โยคะแก้สะบักจมค่ะ นั่งขัดสมาธินะคะ จากนั้นชันเข่าข้างขวา เหยียดแขนขวาออกไป คว่ำฝ่ามือลง แล้วเอามือไพล่หลังนะคะ เอาศอกเข้ามาในเข่าค่ะ แล้วขยับเข่า 4-5 รอบเบาๆ เป็นการบริหารหัวไหล่นะคะ จากนั้นมือซ้ายจับที่เข่าขวา พยายามดึงเข่าเข้าหาลำตัว ให้รู้สึกตึงที่หัวไหล่นะคะ ยืดคอยาวๆไว้ค้างท่าค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ ชันเข่าข้างซ้าย แล้วเหยียดแขนซ้ายคว่ำฝ่ามือลง มือไพล่หลัง ศอกเข้ามาในเข่านะคะ ขยับเข่าเบาๆ 4-5 รอบค่ะ มือขวาจับที่เข่าข้างซ้ายนะคะ แล้วค่อยๆดึงเข่าเข้าหาลำตัวยืดคอยาวๆไว้ ให้รู้สึกแค่ตึงหัวไหล่นะคะ ค้างท่าค่ะ จากนั้นชันเข่าสองข้างนะคะ กางแขนสองข้างออกแล้วคว่ำฝ่ามือลง เอามือไพล่หลังทั้งสองข้างนะคะ เอาศอกสองข้างเข้ามาในเข่าค่ะ แล้วค่อยๆบีบเข่าเข้ามานะคะ ยืดคอยาวๆไว้ เขม่วท้อง ยืดอกค้างท่าค่ะ เอาแค่ตึงนะคะ คลายค่ะ ต่อไปท่าที่สองนั่งทับส้นนะคะ มือสองข้างกอดลำตัวของเรานะคะ แล้วขอบมือทั้งสองข้างนะคะ จับที่ขอบสะบักของเรานะคะ ครูนางจะนั่งหันหลังให้ดูนะคะ สังเกตที่มือนะคะ ปลายมือเราจะจับที่ขอบสะบักแล้วค่อยๆโค้งหลังลงไปนะคะ จะเป็นการยืดสะบักออกนะคะ จากนั้นค่อยๆยกศีรษะขึ้นมาค่ะ ง่ายๆนะคะ โยคะสำหรับแก้สะบักจมนะคะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ